เก็บบักถั่วแฮไปกินกับ กับบองปลาแดกพี่น้อง คนละสายพันธุ์พุ่นน่ะ อันนี้สายพันธุ์หนึ่ง เห็นบ่ หลายหลาย ยายหวีไปเก็บบักถั่วแฮ หลายคักหลายเนี่ย ปาดโถ อันนี้กะ อันนี้อีกพันหนึ่งจ้ะพี่น้องพันหนึ่ง เดี๋ยวใส่เบิ้ง โอ้ย นี่เบิ้ง ดกบ่ ดกดกเด้อจ้าบักถั่วแฮ ดกคือหยังเบิ้ง กินกระบองปลาแดกครบแตกปอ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 กเด้อพี่น้องเลย เห็นบ่ ไปเก็บถั่วแฮ มาได้จ้ามามามา มาซอยยายหวีเก็บถั่วแฮนะคะ บักถั่วแฮพี่น้องมาอือ อ่ะ มาแล้วก็มา มาเก็บไป ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาไปเด้อจ้ะ ถั่วแฮ แซ่บ แซ่บคือหยังนี่อุ้ยแซ่บ หลายโพดพูดน้องพูด มีตั้งหลายต้น เบิ่งดูล่ะ คนละสีอาหารแนวกินบ้านเพิ่นโอ้ย
เรียกเหมือนหมด